สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeLight นะครับ แล้ววันนี้เรายังคงอยู่กับ ซีรีส์การสุ่มของเล่นจากซองขนมนะครับ วันนี้ ผม จะสุ่มของเล่นจาก ซองขนมแคมปัส ซึ่งตอนนี้เขากำลังมี การ์ด ดาบพิฆาตอสูร อ่า ช่วงนี้เป็นซีรีส์การ์ดดาบพิฆาตอสูรนะ ซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเพิ่งจบไป นะ การสั่งสอนของเสาหลัก แต่ว่า ขนมยังไม่จบ <laughs> ตอนนี้เขาเพิ่งออกมานะ ผมว่า อืม น่าจะ น่าจะเพิ่งออกอ่ะ อันนี้ของของยังใหม่อยู่ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผม เอามาสุ่มให้ดู สิบสอง ซอง นี่ สิบสอง ซองจุใจกันไปเลย ส่วนตัวผมไม่กินขนมหรอก แต่ว่า อยากเอามาสุ่มไง อยากเอามาสุ่ม ก็ เดี๋ยวนี้จะเปิดให้ดูกัน ผมอยากได้ตัว เซนิสึ กับตัวทันจิโร่ กับตัวอิโนสุเกะ ดูดิว่าจะได้สามหน่อนี้ไหม ถ้าได้สามหน่อนี้ใน สิบสอง ซองก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะ มาเริ่มที่ซองแรกกันเลย เอาซองนี้แล้วกัน มันติดไว้ยังไง โอเค นี่ใช้กาวร้อนติดมา ตัวขนมมาผมปกติผมไม่กินหรอก เพราะว่าปกติไม่ไม่ค่อยกินขนมที่มันเป็นอ่า เป็นพวกของหวานๆนะนะ แต่ว่า เดี๋ยวไปให้เด็กกิน เดี๋ยวไปหาแจกเด็ก อุ๊ย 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 นี่ตัวอะไร ตัวอะไร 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 อ่า เนซึโกะ ตัวแรกได้เป็นเนซึโกะครับผม อืม การ์ดเขาเนี่ยก็ข้างหลังก็จะเป็นแคมปัส ด้านหน้าก็จะเป็น อ่า เป็นตัวละคร นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆ ก็สวยนะ สุ่มมาตัวแรกก็ได้เนซึโกะเลย จริงๆอยากได้สามหน่อแต่ว่า ถ้าจะครบแก๊งเขาก็ต้องมีเนซึโกะด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ต่อมา มาซองที่สองกันเลย ชวับ อุ๊ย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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไปแอบก่อน ชวับได้ตัวดีอีกแล้ว ให้ทายว่าเป็นตัวอะไร หนึ่งสองปุ๊บ อ่า คานาโอะนี่เอง คานาโอะใบที่สองเป็นคานาโอะ มาดูใบที่สามกัน ชึบ อุ๊ยอุ๊ย ใบที่สามเป็นตัวอะไรเอ่ยจะได้สามหน่อไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยซองนี้ได้มาสองอันน่ะ ซองนี้ได้มาสองอันนะครับทุกคน อุ้ยได้กำไรนะเนี่ย ซองนี้ติดมาสองอัน เออ มาให้มาดูกันดูนี่ดูได้อะไรได้อะไร ได้อะไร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  ได้อะไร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  ชุบ โอ้ย มิซึริกับครอบครัวสุขสันต์ อ่ะ ต่อไป ใบต่อไปกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ชุบ ผมอยากได้การ์ด ตัวคนมากกว่าตัวฉากนะตัวฉากเนี่ยผม ขอให้เป็นตัวฉากเลยผมขอเป็นตัวคนดีกว่า หนึ่งสองสาม ฉากอีกแล้วอ่ะ โอ้ได้มาสองใบแต่ว่าสองใบติดกันแต่ว่าเป็นใบที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มาต่อไปต่อไป ใบที่ห้าแล้ว ขอให้เป็นตัวคนนะไม่เอาไม่เอาใบฉากละ อย่าให้เป็นใบฉากนะใบฉากนี่เซ็งเลย อีกแล้ว โอ้ มือไม่ดีเลยผม มา ต่อไป เราจะไปกันเร็วๆ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ ซอง อ่ะ ซองที่ห้า เป็นยังไงเอ่ย เป็นอสูร โซฮาคุเทน ไอ้ตัวนี้เป็น ไอ้ ไอ้ตัวอะไรอะ หมู่บ้านช่างตีดาบ มันเป็นอสูรที่เกิดจากการรวมร่างของข้างขึ้นที่สี่ ข้างขึ้นที่สี่เนี่ย มัน มัน มันแบ่งเป็นหลายตัวใช่ไหม มันแบ่งเป็นหลายตัวแล้วมันมารวมร่างกัน กลายเป็นตัวนี้ อ้ายเซ็ง ผมอยากได้การ์ดตัวละคร เนี่ยไอ้การ์ดตัวละครเนี่ยสวย แต่การ์ดไอ้นี่ผม ผมเฉยๆอะ อยากได้การ์ดตัวละครอะ ขอการ์ดตัวละครแล้วกัน อย่างน้อยขอเป็นการ์ดตัวละคร การ์ดตัวละครไหม การ์ดตัวละครไหม อยากได้การ์ดตัวละครอะ นะ ตัวอะไรก็ได้ แต่ไม่เอาใบฉาก ชึบ ใบฉากอีกแล้วว่ะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นอสูรแห่งความ ชื่ออะไรเนี่ย ไอเซสึ ไอเซสึ ตัวนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัวอสูรแห่งความ เหมือนความเศร้า ความอะไรเงี้ย ซึ่ง พอไอ้ตัวเนี้ยมันมารวมร่างกับมีเศร้า โกรธ อะไรพวกนั้นอะ คืออารมณ์ อารมณ์ลบๆต่างๆมารวมกันก็จะกลายเป็นไอ้ตัวนี้ นี่ ข้างขึ้นที่สี่ ตรงนี้เกลือนะ ผมถือว่าเกลือ เพราะเป็นตัวที่ผมไม่อยากได้ เกลือ เกลือ ไอ้ตัวเนี้ยดี มา ต่อกันเลย อืม นี่จะเป็นตัวอะไรเอ่ย เหลืออีกแค่ห้าซองเองอะ อ่า กิยูสุดหล่อนี่เอง โอเคเลยนะ เท่ดี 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 ได้ตัวกิยูมาตัวหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ กับไอ้พวกนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัว ตัวเต็ม เต็มไม่นี่ไง เต็ม เต็มตัว ไอ้นี่มันครึ่งตัว แต่ก็โอเค ถือว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ เหลืออยู่ห้าซอง จะได้ตัวอะไรเอ่ย จะได้ตัวอะไรเอ่ย ลุ้นกัน อันนี้เป็น เป็นตัวอะไร หนึ่ง สอง ซึบ การ์ดชายอีกแล้ว เกลือ เกลือสำหรับผม เออ เซ็ง เซ็ง มานี่ มาเหลืออีกสี่อันเหลืออีกสี่อัน โอ้ ว้าว ว้าว อันนี้คือผม ผม ผมชอบมาก ชิโนบุ ชิโนบุ อ้า ผมชอบ ผมชอบ ผมว่าเป็นผู้หญิงที่สวยสุดในเรื่องละ นี่ ชิโนบุ อุ้ย ได้มาครบเลยนะ แก๊งสาวๆ ครบเลย สาวๆ ตัวหลักได้มาครบเลยอ่ะ ชิโนบุ อ่า เนสโก แล้วก็ คานาโอะ อ่า ได้มาครบเลยนะ สาวๆ สาวๆ สวยๆ ได้มาครบสามคนเลย มา ส่วนในแก๊งสามหน่อที่ผมอยากได้ ดันไม่ได้ มาดูนี่ ชวับ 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 ชึบ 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 อุ๊ย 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 ล่วง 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 ตัวผมเองก็ยังไม่เห็นนะว่าเป็นใบอะไร โอบาไน ได้เสาหลักมาสองตัว เอ๊ะ ทำไมเสาหลักผู้ชายเขาทำเป็นครึ่งตัวหมดเลยนะ การ์ดเขาเนี่ยข้อ ข้อ ข้อดีคือมันสวย มันสวยนะ การ์ดเขาทำสวยนะ ของแคมปัสเนี่ย แต่ว่า ถ้าเขาทำเป็น เป็น เป็นตัวระยิบระยับอ่ะ มันจะดีกว่านี้ ผมอยากให้ทำเป็นตัวระยิบระยิบระยิบระยับ ลิ้นพันกัน ระยิบระยับ เออ ผมอยากให้มันเป็นแบบ ระยิบระยับหน่อย อันนี้มันเป็นแบบว่า พื้นๆอ่ะ ไม่มี texture อะไร เอ้ย มี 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 texture อยู่ มี texture อยู่ นะ ตรงนี้ ตรงที่เป็นตัวคนอ่ะ เขาจะทำเป็นตัว texture เห็นไหม ดูกับไฟตรงนี้ มันจะเป็น texture หน่อยๆ แล้วก็พื้นหลังเนี่ย มันจะเป็นด้านๆ จับแล้วก็ให้ผิวสัมผัสที่โอเคอยู่ ตรงนี้มันจะ มันจะ มันจะดู คนละ คนละผิวสัมผัสกับไอ้นี่ การ์ดมันดูพรีเมียมนะ การ์ดมันดูพรีเมียมดี ตัวการ์ดเขาทำได้ พรีเมียม อืม การ์ดมันพรีเมียมมาก ดูแบบ แข็งๆหน่อยด้วย ไม่กะโหลกกะลานะ ใช้ได้เลย อืม สวยดี สวยดี เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย ตัวอะไร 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 อืม เนี่ยผมอยากได้แก๊งสามหน่อยังไม่ได้อะ อืม พี่อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง ปุ๊บ ซ้ำอะครับผม แถมซ้ำตัวที่ผมไม่ชอบด้วยครับผม อสูรข้างคลื่นที่สี่ อสูรแห่งความเศร้า เฮ้ย หรือว่า ดวงผมมันแบบต้องเจออสูรแห่งความเศร้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ใบสุดท้ายละ ใบสุดท้ายแล้วขอดีๆหน่อยแล้วกันนะ ขอดีๆหน่อย แบบ จะนอนแล้วด้วย โอ้ ทันจิโร่ แต่เป็นทันจิโร่แบบเป็นภาพฉาก โอเค สิบสอง ใบ ผมได้ใบที่ผมไม่ได้ต้องการเลยสักใบเดียว <laughs> เออ ได้ตัวโอบาไน ได้ตัวกิยู ได้ตัวชิโนบุ เนี่ย ในห้าใบเนี่ยรู้ไหมผมชอบใบอะไรมากสุด ผมชอบชิโนบุมากสุด ผมชอบชิโนบุมากสุด สาเหตุก็ไม่มีอะไร เพราะว่าผม ชอบคนสวยนะ ชิโนบุสวยสุด ดูดิ กล้องไม่โฟกัสเลย สวยนะการ์ดผู้หญิงเขาทำเป็น เต็มใบมา เต็ม เต็มตัวมา เต็มตัวมา ส่วนการ์ดพวกเสาหลักผู้ชายก็ อืม โอเค วันนี้ สิบสอง ซอง เปิดไปถือว่าเกลือนะ ถือว่าเกลือ การ์ดพวกที่เกลือเนี่ยก็ เอาไปแจกดีกว่า การ์ดเกลือก็เอาไปแจก แต่เขาทำสวยนะ เขาทำสวย ทำสวยอยู่ ผิวสัมผัส texture มันเออ ก็สวยดี เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ใบที่ผมอยากได้แค่นั้น อันนี้ได้มาเมื่อไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สอง สอง อันนั้น อ่า ห้าใบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม อ๋อ มันติดมา มันติดมา ไอ้เมื่อกี้หนึ่งใบ อืม ก็เลยมีสิบสามใบ การ์ดพวกนี้เดี๋ยวเอาไปแจกดีกว่า เอาไปให้เด็กที่เขาอยากได้ โอเค แค่นี้ครับ ก็วันนี้ผม ก็เกลือเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยอะ เกลือครึ่งหนึ่ง เกลือครึ่งหนึ่ง ไม่เกลือครึ่งหนึ่ง อืม เรียงลำดับตามความชอบ ชอบใบนี้มากสุด ใบนี้รองลงมา ใบนี้ รองลงมาอีกที จัดลำดับตามความชอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ผมสวัสดีครับ